กราบเรียนท่านประธานที่เคารพ กับผมนายชัชวาล แพทยาไทย สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดร้อยเอ็ดเขตเจ็ด พรรคไทยสร้างไทย ในฐานะสมาชิกรัฐสภา นี่ถือเป็นการร่วมอภิปรายแถลงนโยบายของรัฐบาล เป็นครั้งที่สองในวาระการเป็นผู้แทนราษฎรสมัยแรกของกระผม หากจะพูดในมุมหนึ่งครับ ถือเป็นเรื่องที่แปลกประหลาดทางการเมืองไทย ที่สองเสาหลักของอำนาจอธิปไตย คืออำนาจบริหารและอำนาจนิติบัญญัติ ถูกอำนาจตุลาการชี้ขาดตัดสิน จนทำให้กระบวนการในการบริหารราชการ เพื่อแก้ไขปัญหาและวิกฤตของประเทศต้องหยุดชะงักลง ทว่าชีวิตของคนเรา มันต้องก้าวเดินต่อไปครับ การแถลงนโยบายในวันนี้ ของท่านนายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตร จึงถือเป็นการแสดงเจตนารมณ์ ต่อรัฐสภาแห่งนี้ ว่าประเทศ ต้องเดินหน้า แต่ทว่าท่านประธานครับ การจะเดินไปข้างหน้าได้ รัฐบาลต้องไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง นี่คือหลักการสำคัญในการบริหารราชการแผ่นดิน ท่านประธานครับ ประเทศไทยมีประชากร หกสิบเจ็ด ล้านคนในจำนวนนี้ ส่วนใหญ่เป็นพี่น้องในภาคการเกษตรมากที่สุด หากพี่น้องเกษตรกรมีคุณภาพชีวิตที่ดี ประเทศก็ดีตามไปด้วย แต่ที่ผ่านมาทุกยุคทุกสมัย พี่น้องเกษตรกรต้องเผชิญปัญหานานับประการ เกินกว่าจะพรรณนา ซึ่งเมื่อผมได้ฟัง นโยบายที่ท่านนายกรัฐมนตรี แถลงต่อรัฐสภาแห่งนี้แล้ว ไม่น่าเชื่อครับ ว่านโยบายที่จะดูแลช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกร ซึ่งเป็นคนส่วนใหญ่ของประเทศท่านประธานครับ มีเพียงแค่แปดบรรทัด จากทั้งหมดแปดสิบแปดหน้า แต่ท่านประธานครับผมหวังว่าในรายละเอียด วิธีการดำเนินนโยบายการปฏิบัติงาน จะสามารถวัดผลสัมฤทธิ์ในการแก้ไขปัญหาของพี่น้องเกษตรกรได้อย่างมีประสิทธิภาพ ท่านประธานครับ การสร้างความอยู่ดีกินดี สร้างความอยู่ดีมีแหงให้พี่น้องเกษตรกรนั้น ต้องมีการดำเนินนโยบายด้านการเกษตร ควบคู่ไปกับการบริหารจัดการน้ำ ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญของการทำการเกษตรครับ และต้องทำให้เกิดผลสัมฤทธิ์อย่างแท้จริง ไม่ใช่แค่การวางนโยบายที่สวยหรู หรือการใช้คำพูดที่น่าประทับใจ ในวาระหนึ่งปีที่ผ่านมา ผมได้มีโอกาสฟังท่านนายกรัฐมนตรีคนก่อน แถลงนโยบายต่อรัฐสภาแห่งนี้ครับ ว่าท่านจะดำเนินการสร้างรายได้ในภาคเกษตร โดยใช้หลักการ ตลาดนำนวัตกรรมเสริมเพิ่มรายได้แม่ ช่างละไม้คล้ายคลึงกับนโยบายของรัฐบาลท่านนายกแพทองธาร เพียงแต่เพิ่มใจความสำคัญอีกนิดหน่อยครับท่านประธานครับ ว่าท่านจะคว้าโอกาสในตลาดใหม่ ฟื้นนโยบายครัวไทยสู่ครัวโลก และในส่วนการบริหารจัดการน้ำถ้อยแถลงโดยสรุปครับ จะมีการยกระดับการบริหารจัดการน้ำรัฐบาลจะแก้ไขปัญหาน้ำท่วมน้ำแล้ง แม้จะมีความแตกต่างกันบ้าง แต่เนื้อหาโดยสรุปก็คล้ายคลึงกันอีกท่านประธานครับกับนโยบายรัฐบาลชุดที่ผ่านมา ซึ่งจะมีการบูรณาการองค์ความรู้ด้านการบริหารจัดการน้ำให้มีประสิทธิภาพ เพื่อตอบสนองความต้องการน้ำในแต่ละพื้นที่ ผ่านมาหนึ่งปีครับ น้ำก็ยังท่วมน้ำก็ยังแล้งเหมือนเดิม หนักกว่าเดิมด้วยซ้ำที่ผมนำนโยบายของสองรัฐบาลมาเปรียบเทียบก็เพื่อที่จะชี้ให้เห็นครับว่าท่านนายกรัฐมนตรีแพทองธาร หากยังดำเนินนโยบายเหมือนกับรัฐบาลชุดก่อน ผลสัมฤทธิ์ที่ตามมาก็คงไม่ต่างกัน คุณภาพชีวิตของพี่น้องเกษตรกร ก็คงมีแต่ขาดกับขาดเหมือนเดิม อีสานบ้านผมครับ เรียกว่ามีแต่หลุบกับหลุบคือเขา ขาดยังไงนั่นเหรอครับท่านประธานครับ ขาดแรกครับ คือขาดทุนครับ นโยบายของรัฐบาลก่อนหน้า ตลาดนำนวัตกรรมเสริมเพิ่มรายได้ ซึ่งสัญญาว่าจะช่วยเพิ่มรายได้ให้พี่น้องเกษตรกร แต่ปัญหาที่แท้จริงคือ ราคาพืชผลและผลผลิตทางการเกษตรยังคงตกต่ำต่อเนื่อง คนเลี้ยงวัว ทนเลี้ยงด้วยน้ำตา ชาวนาทำนา แต่ได้ฟางแทนข้าว ผมจะขอยกตัวอย่างให้ท่านประธานฟังครับ ว่าต้นทุนการทำนาของพี่น้องเนี่ยมันเป็นอย่างไรมันขาดทุนอย่างไรท่านประธานครับ พี่น้องชาวนาทุ่งกุลาร้องไห้ร้อยเอ็ดบ้านผมท่านประธานครับทุกวันนี้ทำนาหวานเป็นส่วนใหญ่ นาหนึ่งไร่มีค่าใช้จ่ายไม่ว่าจะเป็นค่าไถ ค่าเมล็ดพันธุ์ค่ายาค่ารถเกี่ยวค่าขนส่งค่าปุ๋ยเนี่ย หนึ่งไร่แล้ว ต้นทุนรวมๆอยู่ที่ สามพันแปดร้อย บาทต่อไร่ท่านประธานครับ นี่ยังไม่รวมค่าแรงนะครับเพราะผมไม่รู้จะคิดยังไง ทำนาหนึ่งไร่พื้นที่ทุ่งกุลาครับเต็มที่ได้สามร้อยห้าสิบกิโลกรัมต่อไร่ครับ ถ้าขายข้าวในช่วงเวลาที่ข้าวมาเยอะๆ ก็อยู่ที่แค่กิโลกรัมละสิบบาท เอาสิบบาทคูณสามร้อยห้าสิบครับท่านประธาน หนึ่งไร่ ขายข้าวได้ สามพันห้าร้อย ขาดทุนแล้วครับสามร้อยท่านประธานครับ ถ้าจะพูดถึงนาดำนะครับท่านประธานครับยิ่งหนักครับ คูณเข้าไปอีกเลยครับค่าแรงเป็นพันยับเยินท่านประธานครับ ผมไม่มั่นใจครับว่าความตั้งใจของรัฐบาลที่จะทำให้เกษตรกรมีรายได้เพิ่มสามเท่า หรือมันจะเป็นหนี้เพิ่มสามเท่ากันแน่ท่านประธานครับ ขาดที่สองท่านประธานครับ นั่นก็คือขาดน้ำ ท่านนายกแพทองธารกล่าวว่าการบริหารจัดการน้ำจะถูกยกระดับขึ้น น้ำต้องถึงไร่นามีการขยายเขตชลประทานแก้ไขปัญหาน้ำท่วมน้ำแล้ง รวมกันทุกภาคส่วน แต่ท่านประธานที่เคารพครับ การบริหารจัดการน้ำของรัฐบาลที่ผ่านมา ซึ่งมีความคล้ายคลึงครับกับนโยบายของรัฐบาลนี้ ผ่านมาหนึ่งปีครับก็อย่างที่เห็นครับ ท่วมหนัก แล้งก็ยังหนักเหมือนเดิม เป็นปัญหาหลักที่ประชาชนและพี่น้องเกษตรกรต้องเผชิญจนถึงปัจจุบัน หากท่านยังคงมีวิธีแก้ปัญหาเหมือนเดิมกับรัฐบาลที่ผ่านมา ปัญหาดังกล่าวคงไม่ได้รับการแก้ไขท่านประธานครับ พูดถึงเรื่องน้ำผมขอเพิ่มเติมอีกนิดหนึ่งครับท่านประธานครับน้ำในการอุปโภคบริโภค พี่น้องชาวตำบลคูเมืองอำเภอเมืองสวงจังหวัดร้อยเอ็ด ผมเคยยื่น วางบินไปกับท่านประธานแล้ว ได้มีโอกาสหารือมาหลายวันก่อนท่านประธานครับ และผมเชื่อว่ายังมีอีกหลายพื้นที่ในประเทศไทยครับที่ยังคงใช้น้ำขุ่นๆเนี่ย ล้างหน้าแปรงฟัน ขวดนี้เลยท่านประธานครับหนึ่งปีแล้ว ท่านนายกคนก่อนเคยประกาศว่า จะมุ่งเน้น การสร้างระบบสาธารณูปโภคให้เกิดสุขภาวะอนามัยที่ดี ผ่านการพัฒนาระบบประปา นี่ไงครับ รัฐบาลชุดก่อนผ่านมาหนึ่งปี อย่าเอาเป็นตัวอย่างนะครับรัฐบาลชุดนี้ ขาดที่สามท่านประธานครับ คือขาดการเข้าถึงทรัพยากร องค์ความรู้และเทคโนโลยีใหม่ แม้มีนโยบายในการใช้เทคโนโลยีในภาคเกษตรแต่เกษตรกรจำนวนมากยังขาดการเข้าถึงเทคโนโลยี อีกทั้งพี่น้องเกษตรกรขาดเงินทุน รวมถึงการขาดความรู้ความเข้าใจในการนำเทคโนโลยีมาใช้ ส่งผลให้เทคโนโลยีที่ตั้งใจส่งเสริม ไม่ได้ถูกนำไปใช้ได้จริงท่านประธานครับ ท่านประธานที่เคารพครับ ผมขอฝากข้อเสนอแนะ และแนวทางปฏิบัติเพื่อขับเคลื่อนนโยบายให้เกิดผลสัมฤทธิ์ ซึ่งรัฐบาลต้องสร้างระบบตลาดที่ยุติธรรม ลดอิทธิพลของพ่อค้าคนกลาง สนับสนุนการรวมกลุ่มของเกษตรกร ส่งเสริมการเข้าถึงเทคโนโลยี และทรัพยากร จัดให้มีเงินทุนดอกเบี้ยต่ำหรือเงินทุนสนับสนุนสำหรับการลงทุนในเทคโนโลยีใหม่ๆ ส่งเสริมพัฒนาความรู้เพื่อพัฒนาทักษะนำไปใช้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ และที่สำคัญท่านประธานครับ ต้องบริหารจัดการทรัพยากรน้ำ ไม่ว่าจะเป็นบนดิน ใต้ดิน บนฟ้า อย่างมีประสิทธิภาพและยั่งยืน และต้องขยายตลาดการส่งออกสร้างแบรนด์สินค้าไทยให้เป็นที่ยอมรับในโลก หากรัฐบาลยังไม่สามารถดำเนินการตามแนวทางข้อเสนอดังกล่าวได้ท่านประธานครับ ข้อเสนอแนะสุดท้ายที่ผมอยากฝากท่านประธานไปยังรัฐบาลท่านนายก นั่นก็คือ การออกมาตรการช่วยเหลือ แก่พี่น้องเกษตรกรครับเพื่อรับมือกับสถานการณ์ต่างๆยกตัวอย่างท่านประธานครับ อีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้าครับ วันที่สิบห้าตุลาคมนี้ พี่น้องเกษตรกรชาวนา จะเข้าสู่ฤดูกาลเก็บเกี่ยวนาปี ข้าวเปลือกจำนวนมหาศาลหลายสิบล้านตัน จะออกสู่ท้องตลาดในเวลาเดียวกัน หากไม่มีมาตรการรับมือครับ ราคาข้าวเปลือกสดจะตกต่ำดำดิ่ง เนื่องจากปริมาณข้าวมีมากท่านประธานครับ เกษตรกรจำต้องเร่งขายข้าว เราจำเป็นต้องมีมาตรการช่วยเหลือที่ใช้ได้จริงครับ เช่น มาตรการสินเชื่อชะลอการขายข้าวเปลือกนาปี หรือจำนำยุ้งฉาง เพื่อให้เกษตรกรมีเงินทุนหมุนเวียนระหว่างชะลอการขายข้าว โดยไม่ต้องเล่น ขายข้าวเปลือกในช่วงที่มีผลผลิตออกสู่ตลาดจำนวนมาก จูงใจให้พี่น้องเกษตรกรครับตากข้าวเปลือกเก็บไว้บนยุ้งฉางรอจำหน่ายในเวลาที่เหมาะสม มาตรการที่สองคือมาตรการสินเชื่อ เพื่อรวบรวมข้าวและสร้างมูลค่าเพิ่มโดยสถาบันเกษตรกร เพื่อให้สหกรณ์ กลุ่มเกษตรกรหรือศูนย์ข้าวชุมชนต่างๆเข้าถึงแหล่งเงินทุนดอกเบี้ยต่ำ เสริมสภาพคล่อง สามารถรับซื้อข้าวเปลือกจากเกษตรกร เป็นการซื้อนำตลาดครับในช่วงที่มีผลผลิตจำนวนมากทำให้ราคาไม่ถูกกดจากพ่อค้าคนกลาง และมาตรการที่สามครับท่านประธานครับ คือมาตรการชดเชยดอกเบี้ย ให้ผู้ประกอบการ ค้าข้าวเอกชนนะครับในการเก็บสต็อก ท่านประธานครับเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมา มีรายงานข่าวครับจากนายกสมาคมโรงสีไทย ว่าขณะนี้ โรงสีถูกบีบหนักครับ ธนาคารไม่ปล่อยสินเชื่อ หากปล่อยไว้เช่นนี้ครับจะส่งผลต่อราคารับซื้อข้าวเปลือกสดนาปี ที่กำลังจะออกสู่ตลาดแน่นอนเพราะผู้ประกอบการขาดสภาพคล่อง มาตรการนี้จึงเป็นอีกหนึ่งในมาตรการที่จำเป็นเช่นกันครับถ้าเขาขาดสภาพคล่อง ถ้าเขามีสภาพคล่องดีเขาก็จะได้ซื้อแข่งกันกัน ราคาข้าวก็จะได้สูงขึ้นท่านประธานครับ และมาตรการสุดท้ายคือมาตรการที่สำคัญครับ นั่นก็คือมาตรการสนับสนุน ค่าบริหารจัดการและพัฒนาคุณภาพผลผลิตเกษตรกรผู้ปลูกข้าว หรือที่เราเรียกกันจนชินปากว่า ค่าเก็บเกี่ยวไร่ละ หนึ่งพัน บาท นี่เป็นมาตรการแห่งความหวัง ของพี่น้องเกษตรกรชาวนาทั้งประเทศครับ ท่านประธานคงทราบแล้วครับว่า โดยส่วนใหญ่พี่น้องเกษตรกรนาปี มีต้นทุนการทำนาที่สูงมาก ดังที่ผมได้นำเรียนข้างต้นครับ ซึ่งสวนทางกับผลตอบแทนที่พี่น้องเกษตรกรได้รับ หากรัฐบาลยังไม่สามารถจัดหาปัจจัยการผลิต ที่เพียบพร้อม ดินดีน้ำถึง และควบคุมต้นทุนให้เข้าถึงได้น้ำมันถูกปุ๋ยถูก ยังไม่สามารถสร้างกลไกการตลาดที่เป็นธรรม มาตรการช่วยเหลือค่าเก็บเกี่ยวไร่ละ หนึ่งพัน บาทจึงคงเป็นสิ่งที่จำเป็นที่รัฐบาลต้องดำเนินการ หลังจากที่ท่านนายก รัฐมนตรีแพทองธารชินวัตร ได้แถลงนโยบายต่อรัฐสภาแห่งนี้แล้ว ท่านมีอำนาจเต็ม ผม ขอเรียกร้องให้ท่านนายกรัฐมนตรี เร่งพิจารณามาตรการช่วยเหลือ พี่น้องเกษตรกรชาวนาในทุกมาตรการเป็นการด่วน โดยเฉพาะมาตรการช่วยเหลือค่าเก็บเกี่ยวไร่ละ หนึ่งพัน บาทต้องทำให้ได้ครับ และต้องทำให้ทันกับฤดูการเก็บเกี่ยวที่จะมาถึงในอีกไม่กี่วันข้างหน้าครับ เพื่อป้องกันความเสียหายที่อาจจะเกิดขึ้นกับพี่น้องเกษตรกรชาวนาทั่วประเทศ ท่านประธานครับ ผมเป็นลูกหลานเกษตรกร บรรพบุรุษ ปู่ย่าตายายญาติพี่น้อง ทำไร่ทำนา เลี้ยงหมูเลี้ยงวัว จากรุ่นสู่รุ่นจนถึงปัจจุบัน พวกเรายังไม่สามารถลืมตาอ้าปาก จากอาชีพเกษตรกรรม ที่บรรพบุรุษส่งมอบให้ วันที่ สิบหก สิงหาที่ผ่านมา ผมเป็นหนึ่งในเสียงที่ยกมือสนับสนุนท่านนายกรัฐมนตรีที่ชื่อแพทองธารชินวัตร แต่จากนี้ไป ผมจะทำหน้าที่ตรวจสอบการทำงานของท่านนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีอย่างเข้มข้น และขอฝากท่านประธานครับ ฝากไปถึงท่านนายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตรครับว่า ผมเป็นลูกหลานชาวนา เป็นชาวนา ชาวนาเลือกท่านมา อย่าทำให้ชาวนาผิดหวังครับ ด้วยความเคารพครับท่านประธาน